จะเอาอีกอันหนึ่งก่อนวันนี้ จะเอา who what แล้วก็จะเอา who what where who เอา who ก่อน who คือใคร who เอา who who คือใคร whose มีตดด้วยนะ ของใคร whose car รถของใคร
Who
who นี่คือใคร Who buy this car for you? Who bought this car for you? ใครซื้อรถคันนี้ให้คุณ ถ้า whose car รถของใคร Who กับ whose เติมตดเข้าไปแปลว่าของใคร Whose dog หมาของใคร Whose heart หัวใจของใครมันมาอยู่กับฉันนี่ถามเขา Whose heart ถามได้นะครับ Whose ก็คือดู whose นะ Whose phone โทรศัพท์ของใคร Whose money เงินของใคร Whose house บ้านของใคร Whose dog หมาของใคร Whose snake งูของใคร Whose buffalo ควายของใคร ต้องถามนะครับถามให้ได้ Whose car รถของใคร ถ้า who ก็คือฟังนะ who มันก็ต้อง who love you ใครรักคุณ Who love you อย่างเงี้ยใครล่ะรักคุณถามเขาเฉยๆ Who call you ใครโทรหาคุณ Who call you yesterday ใครโทรหาคุณเมื่อวาน สมมตินะ Who call you หรือว่า who trust you ใครไว้ใจคุณ Who trust you Trust you ได้นะครับ Who miss you ใครคิดถึงคุณก็จะเป็นอย่างเงี้ย Who love you? Who cook for you ใครทำอาหารให้คุณกิน อย่างเงี้ยก็ได้นะครับ Who cook for you?